หลายคนอาจจะงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับก็เรียนว่าการทำความดีปิดทองหลังพระ นะครับที่ผ่านมาท่านช่วยดูแลมาตลอดถ้าสังเกตให้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครัวพระราชทาน ไม่ว่าจะเป็นผู้รับบาดเจ็บล้มตายทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือทหาร อยู่ใน คนไข้ของพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด นะครับใช้ทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ ในการดูแล สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่ต้องคลายความสงสัย นะครับเพราะมีการโพสต์ของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ เกี่ยวกับร.10คือกษัตริย์นักรบ ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ยัน นะร.10คือผู้บัญชาการการรบกับเขมรด้วยพระองค์เอง
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการด้านการทหารมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ นอกจากทรงรับการศึกษาทางด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้ว ยังทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านการทหารอยู่ตลอดเวลา โดยหลังสิ้นสุดการศึกษาด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้ว ยังทรงเข้ารับการฝึกเพิ่มเติม ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2519 และทรงศึกษางานทางการทหารในประเทศออสเตรเลีย โดยทุนกระทรวงกลาโหม ทรงประจำการณกองปฏิบัติการทางอากาศพิเศษ การทำลายและยุทธวิธีนอกแบบ หลักสูตรต้นหนชั้นสูง หลักสูตรการลาดตระเวนและต้นหนชั้นสูง หลักสูตรส่งทางอากาศ และยังทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรต่างๆทางด้านการบินอีกมากมาย ทำให้ทรงมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านการบินในระดับสูงมาก และทรงรับราชการทหารมาโดยตลอด อาทิ วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหม 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 ทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2531 ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 9 มกราคม พุทธศักราช 2535 ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ F-5EF ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระยศทางทหารของ3เหล่าทัพ คือ พระยศพลเอกของกองทัพบกไทย พระยศพลเรือเอกของกองทัพเรือไทย พระยศพลอากาศเอกของกองทัพอากาศไทย ในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการทหาร รักษาความมั่นคงของประเทศนั้น พระองค์ทรงเข้าร่วมปฏิบัติการรบในการต่อต้านการก่อการร้ายบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย รวมทั้งการคุ้มกันพื้นที่ในบริเวณรอบค่ายผู้อพยพชาวกัมพูชาที่เขาล้านจังหวัดตราด ในส่วนพระอัจฉริยภาพด้านการบินนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงมีความเชี่ยวชาญในการบินทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตลอดจนทรงมีความเชี่ยวชาญในการบังคับอากาศยานชนิดต่างๆ ทั้งอากาศยานทหารและอากาศยานพาณิชย์ ยากที่จะมีผู้ใดเทียบเทียมได้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2530 เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์เคยได้ทรงเข้าร่วมการแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศ ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี และทรงชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนั้นด้วย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงทำหน้าที่จอมทัพไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของพระสงฆ์นิกร ด้วยคำสัตย์ปฏิญาณที่พระองค์ท่านได้ทรงยึดถือมาโดยตลอด หลังจากพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ขึ้นดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 เพื่อเป็นราชทายาทสืบสันตติวงศ์ โดยมีความว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละเพื่อความเจริญสงบสุขและความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่
พระวีรกรรมสุดกล้าหาญ ในล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 ที่บ้านหมากแข้ง หมู่ 4 ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง สมรภูมิพระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ถือเป็นพระกรณียกิจอันห้าวหาญของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ที่ทำให้พสกนิกรได้แซ่สอง ว่าทรงเป็นมิ่งขวัญให้แก่คนไทยทุกคน ไม่ว่าเชื้อชาติและศาสนาใด ที่มาของอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งแห่งนี้ เกิดขึ้นจากในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น หลายประเทศกำลังทำสงครามกับคอมมิวนิสต์ ในประเทศไทยเองก็เช่นกัน ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เคลื่อนไหวปฏิบัติการรุนแรงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรอยต่อ 3 จังหวัด ครอบคลุมอำเภอหล่มสัก และหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายและนาแห้ว จังหวัดเลย รวมถึงอำเภอนครไทย และชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก จนกระทั่งเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ลอบเข้าโจมตีที่ฐานปฏิบัติการของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นาย และบาดเจ็บสาหัส1นาย ทางกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหาร 1617 ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับ ทว่าขณะที่นักบินนำเครื่องขึ้น ได้ถูกผู้ก่อการร้ายยิงตกลงมา วันต่อมาเหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น และมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทราบ ด้วยความห่วงใย พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหาร ตำรวจ และราษฎรในพื้นที่ โดยวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปฐานปฏิบัติการบ้านห้วยมุ่น หลังจากประทับรับฟังการบรรยายสรุปแล้ว พระองค์ได้ทรงมีรับสั่งกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ในขณะนั้น ด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ เนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แม่ทัพภาคที่ 3 จะกราบบังคมทูลทัดทาน หากทว่าพระองค์ก็ทรงยืนยันหนักแน่นว่าชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนรักสถาบันคงเคยได้อ่านผ่านตาหรือได้ฟังเรื่องราวพระราชกรณียกิจ ที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 มาบ้างแล้ว โดยเฉพาะณบ้านหมากแข้งแห่งนี้ แต่วันนี้เรามีข้อมูลใหม่อีกด้านหนึ่ง ที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้ลงคลิปบทสัมภาษณ์อดีตตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย ที่ประจำฐานบ้านหมากแข้งที่ครั้งหนึ่งเคยออกปฏิบัติภารกิจร่วมกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ในปีพุทธศักราช 2519 โดยวาสนานานุ่วมได้เขียนสรุปบทสัมภาษณ์ย่อไว้ใต้คลิป บอกว่า ตำรวจได้เล่าถึงวันประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นร้อยเอก และทรงเสด็จไปกอบกู้สถานการณ์ เมื่อคอมมิวนิสต์ปิดล้อมโรงเรียน หมู่บ้านและฐานตำรวจที่กำลังจะละลาย ในตอนนั้นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย 1617 ต่างทำใจกันแล้วว่าคงตาย เพราะละลายตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เสบียงใกล้หมด ฮอก็ถูกยิงตก ชาวบ้านมาส่งเสบียงก็โดนยิง แต่ที่สุดในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ในเวลานั้นทรงเป็นร้อยเอก รับพระบัญชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้รีบมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ พร้อมราชองครักษ์7 นาย นั่งฮอมาลง แต่ฮอลงจอดไม่ได้ เพราะพื้นที่เขาไม่มีพื้นราบ จึงต้องฮอป ทรงกระโดดลงทางยุทธวิธี ทุกอย่างอยู่ในสายตา ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1617 ที่ประจำบนฐานบ้านหมากแข้ง จนนาทีที่พระองค์ ตีลังกาม้วนหน้าทางยุทธวิธีเข้ามาในฐาน พร้อมปลดอาวุธปืนของตำรวจออกมาดูอย่างคล่องแคล่ว ทรงมีรับสั่งว่า เราก็เป็นทหารนักรบคนหนึ่ง ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ อาหารการกินก็ทรงเสวยเรชั่นที่มีอยู่ ข้าวผัดเนื้อกระป๋องที่ร้อยตำรวจโทปัญญาเล็กประชา ตำรวจนปภ. 1617 นำไปเทน้ำร้อนใส่และทอดไข่ดาวถวายทรงเสวยได้หมดด้วย ไม่แค่นั้นร้อยตำรวจโทสุวินวิริยวัฒน์เล่าว่า ถ้าในหลวงรัชกาลที่10ไม่มาในวันนั้นพวกตนเองคงไม่มีวันนี้เหมือนคนกำลังจะจมน้ำแล้วพระองค์ท่านมาช่วย ถ้าในหลวงไม่มาก็คงไม่มีพวกเราและบ้านหมากแข้งในวันนี้ นอกจากนั้นทรงอ่อนโยนเมื่อเห็นพระจันทร์สว่างเต็มดวง เมื่อทราบว่าจะเป็นวันลอยกระทง จึงทรงนำลอยกระทงด้วยการใช้ดอกไม้ลอยน้ำ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเล่ากันว่าพระองค์ทรงเสด็จประทับแรมที่ฐานกระทั่งการต่อสู้สงบลงพระองค์จึงเสด็จกลับ ทรงกล้าหาญไม่ย่อท้อไม่เกรงกลัวต่อภัยอันตรายสู้รบร่วมกับทหารตำรวจเพื่อเอาชนะศัตรูลงได้ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนอย่างสูงสุด เป็นอีกเรื่องราวประทับใจที่ประชาชนไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิต
ความปลอดภัย ของ ราษฎร มาเป็นหลัก
ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับได้ระบุว่ามีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับบรรดาญาติธรรมนะครับ ทุกท่าน ที่เป็นลูกหลานชาวไทยทุกคนได้รับทราบในการทำศึกสงครามระหว่างไทยกับเขมรครั้งนี้ผู้บัญชาการทำศึกคือในหลวงรัชกาลที่10นะครับดังที่เคยพูดไว้เสมอว่าร9คือกษัตริย์ร10คือนักรบ นะครับพระองค์ทรงดำเนิน ตำแหน่งแห่งจอมทัพไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย การทำศึกครั้งนี้พระองค์ทรงบัญชาการด้วยพระองค์เอง ด้วยพระปรีชาสามารถ นะครับ และทรงอย่างรู้ว่าเขมรต้องระดมกำลังเข้าพื้นที่ของประเทศไทยให้มากที่สุดก่อนถึงกำหนด สัญญาสงบศึก เที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคม 2518 ก่อนเส้นตายเพียง 5 นาที เขมรได้ส่งกำลัง นะครับทหารทุ่มเททุกแนวทางเพื่อยึดครองพื้นที่ของประเทศไทยให้มากที่สุด และทันทีได้ถึงกำหนดสัญญาสงบศึกใครที่ครองพื้นที่ตรงไหนจะเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นอย่างถาวร โดยเฉพาะปราสาทตาเมืองควาย ทุ่มกำลัง1กองพันเพื่อเข้าทำการยึดครองปราสาทตาเมืองควายให้ได้ทหารกองทัพที่เก่งที่สุดของเขมร มีนักรบรับจ้างจากชาติตะวันตกนับร้อยคนเข้ามาทำศึกครั้งนี้ แต่ข่าวออกมาว่าเป็นทหารรับจ้างของรัสเซียเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซีย ความจริงเป็นชาติตะวันตกและชาตินาโตอินโดแปซิฟิกทั้งหมดที่เข้ามาทำศึกช่วยเขมรในครั้งนี้ นะครับ ในหลวงทรงทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าจึงส่งหน่วยรบพิเศษ ของพระองค์ไปตรึงกำลังไว้บริเวณปราสาทตาเมืองควาย ตั้งแนวรบประจันหน้าศัตรูนะครับสนามรบที่ปราสาทตาเมืองควายโหดที่สุด เพราะไม่มีกำบัง ไม่เป็นที่ราบทั้งหมดนะครับ ทหารกล้าของพระองค์ต้องเดินหน้าเข้าสู่ปราสาทตาเมืองควายประจันหน้ากับข้าศึกรบกันจนสุดใจขาดดิ้น ยันข้าศึกแตกพ่ายถอยกลับไป ยึดปราสาทตาเมืองควายกลับคืนมาเป็นของไทยได้ทั้งหมด การประสานงานของสามเหล่าทัพ บุก เรืออากาศใช้เครื่องบิน F-16 ของกองทัพที่เก่งที่สุดนะครับฮุนเซน ละลายไปทั้ง แม่ทัพนะครับพลตรี ดิก1ใน5นะฮะของแม่ทัพชั้นนำของเขมรก็เสียชีวิตนะครับบรรดาบิ๊กทั้งหลาย นะครับคาสนามรบเขมร และทหารรับจ้างฝั่งตะวันตก ตายเกลื่อนสมรภูมินะครับ ทหารราชองครักษ์พิเศษของพระองค์ได้รับบาดเจ็บ162คนปลีชีพ ทั้งหมด14คนนะครับการศึกครั้งนี้สร้างความ ตื่นตระหนกให้แก่มหาอำนาจทั่วโลก ประเทศมหาอำนาจตะวันตกเหล่านี้ถึงกับช็อกไม่คิดว่าไทยจะรบได้เก่ง ด้านความกล้าหาญอาจสามารถ ในการทำศึก มากกว่า ทหารในชาติใดในโลก มีใครบ้างท่ามกลางสมรภูมิแนวหน้านะครับมีร้านกาแฟอเมซอนเคลื่อนที่ ไปให้บริการทหารถึงแนวรบทำให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟที่ดีที่สุด มีเครื่องดื่มที่ดีที่สุดได้รับพระราชทานครัวนะครับพระราชทานสร้างขวัญกำลังใจในการสู้รบอย่างเต็มที่ มีใครเคยเห็นพี่น้องคนไทยหลอมรวมใจกันเป็นหนึ่งเอาขนมเครื่องดื่มไปมอบให้กับทหารที่กำลังเคลื่อนพลแนวหน้า แม้กระทั่งของขายริมถนนก็เอาขนมเครื่องดื่มมามอบให้กับทหาร การทำสงครามครั้งนี้นะฮะทำให้คนไทยทั้งประเทศหลอมรวมเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันในการสู้รบสู้ศึกอย่างไม่มีประเทศใดในโลกทำมาก่อน ทหารเสียชีวิต ประชาชนที่เสียชีวิตหรือรับบาดเจ็บพระองค์พระราชทานเงินช่วยเหลือให้ทุกคนทั้งญาติพี่น้องผู้เสียชีวิต ทหารที่รับบาดเจ็บเป็นคนไข้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทุกคนประชาชนที่รับบาดเจ็บทรงรับไว้เป็นคนไข้ของพระองค์ทั้งหมด ประชาชนนับแสนคน ที่อพยพภัยไปตามศูนย์อพยพต่างๆพระองค์ส่งครัวพระราชทาน ไปทำเครื่อง ไปทำอาหารเลี้ยงดูไม่ให้อดอยากขาดแคลน และประชาชนชาวไทยทั้งหลาย รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้าให้ประชาชนที่อพยพลี้ภัยเหล่านี้ ที่ ไม่มีที่ใดในโลกกระทำเหมือนประเทศไทย เรายึดดินแดนกลับคืนมาได้ทั้งหมดดินแดนที่เขมรเข้ามารุกราน ปลูกบ้านเรือนปลูกคาสิโนแม้กระทั่งเข้ามาตั้งอาคารร้านค้าตั้งอนุสาวรีย์พระยาละแวก ยึดถือดาบชี้มายังประเทศไทย ทั้งอาคารบ้านเรือนอนุสาวรีย์ทั้งหลายตลอดแนวพรมแดนไทยเขมร ไทยทำลายทั้งหมดใช้แทรกเตอร์เกรดทิ้งไปทั้งหมดบอกให้ดูว่านี่คือแผ่นดินไทย เรายึดแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้ทั้งหมดตลอดแนวตั้งแต่อุบลราชธานีไปจนถึงจังหวัดตราด ระยะทาง300กว่ากิโลเมตรกลับคืนมาเป็น ของไทยโดยสมบูรณ์ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรี ทหารเขมรมอบตัวได้รับการปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดีไม่มีเครื่องพันธนาการทำร้ายดุด่าว่าร้ายแต่ประการใด บางคนถึงกับร้องไห้ยกมือไหว้ทหารไทย เราคือญาติพี่น้องกันทำไมต้องรบราฆ่าฟันกันเพราะผู้นำลิ้นสองแฉก มนุษย์ ครึ่งสัตว์ที่ชื่อว่าฮุนเซนและฮุนมาเน็ตสองพ่อลูก ที่ทำให้ลูกหลานเขมรต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและครอบครัวเท่านั้น ท่านรู้ไหมว่ารางวัลที่เขมรขี้รบเก่งได้รับการเชิดชูนะครับได้รับเกียรติคือเงิน80 บาทกับมาม่า3ซอง ขณะที่ผู้นำของเขามีเงินนับหมื่นแสนล้านน่าเศร้าใจจริงๆถ้าญาติธรรมท่านใดยังจำได้ผมเคยนิมิต เห็น เหตุการณ์สงครามครั้งนี้ล่วงหน้าและเคยเกิด บันทึกภาพไว้ คือภาพที่ในหลวงรัชกาลที่10นำทัพรบกับข้าศึกศัตรูจนประสบชัยชนะ และเมื่อข้าศึกยอมมอบตัวเป็นเฉลยพระองค์ทรงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีไม่ทำร้ายไม่จับมัด ให้การรักษาพยาบาลทหารเฉลยที่ได้รับบาดเจ็บเห็น เป็นข้าศึกเข้ามาสวมกอดทหารไทยยกมือไหว้ด้วยน้ำตาที่นองหน้า นะครับต่างฝ่ายต่างให้อภัยและอโหสิกรรมกันนะครับ ข้อความอย่างยาวนะฮะซึ่งวีรกรรมครั้งนี้เราสามารถยึดแผ่นดินคืนมาได้ทั้งหมดตลอดแนวพรมแดน อุบลถึงตราด300กว่ากิโลควรบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย นะครับขอพี่น้องคนไทยร่วมกันสดุดี ทหารวีรชนผู้กล้า ลูกหลานของพวกเรา ผมได้สวดมนต์ภาวนากรวดน้ำ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนะครับ ทุกงานบุญที่เข้าร่วมอุทิศให้กับวิญญาณของทหารผู้เสียชีวิต สละชีวิตปกป้องแผ่นดินในครั้งนี้ทุกคน ได้ขึ้นเป็นทหารของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อดูแลปกป้องรักษาแผ่นดินไทยชั่วนิจนิรันดร์ สำหรับประชาชนลูกหลานไทยเด็กๆที่เสียชีวิตจากสงครามครั้งนี้ ผมขอส่งวิญญาณของทุกท่านนะครับสู่สวงสวรรค์ดินแดนสุขาวดี เครดิตนะครับบุคคลนิรนาม จากบทความชิ้นนี้นะครับต้องยอมรับนะว่ามีคนตั้งคำถามกับผมมาจริงหรือเปล่า นะในหลวงเป็นผู้บัญชาการรบจริงไหม หรือว่าทหารเป็นผู้บัญชาการรบนะครับหรือรัฐบาลเป็นผู้บัญชาการในการรบครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะครับถ้าท่านไปอ่านรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 และรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เวลาทำสงครามเวลาเกิดสงครามการสู้รบ นะครับ พระมหากษัตริย์คือจอมทัพไทยนั่นคือข้อที่1ที่ทุกท่านควรจะทราบ นะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับรัฐบาลนั้นมีปัญญาหรอกที่จะทำสงคราม เหตุการณ์เกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรราวปี 2551 และปี 2502 ประมาณ 10 ธันวาคม นะครับ คนที่ทำสงครามในสมัยนั้นเนี่ยนำทำสงครามได้อยู่เบื้องหลังในการวางแผน คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในการบัญชาการเหตุการณ์ทั้งหมดที่บ้าน นายพล นะครับ แล้วก็ทำการระดมยิงจนฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและพ่ายแพ้สงครามไป รอบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำรบเองนะครับคำยืนยันของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์จากบทความดังกล่าวก็คงเป็นคำตอบนะครับว่าไทยได้ดินแดนมากว่า300กิโลเมตรจากพื้นที่ทั้งหมด นะครับซึ่งที่ผ่านมาหลายคนอาจจะงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับก็เรียนว่าการทำความดีปิดทองหลังพระ นะครับที่ผ่านมาท่านช่วยดูแลมาตลอดถ้าสังเกตให้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครัวพระราชทาน ไม่ว่าจะเป็นผู้รับบาดเจ็บล้มตายทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือทหาร อยู่ใน คนไข้ของพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด นะครับใช้ทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ ในการดูแล เป็นคนไข้ของพระองค์ท่านทั้งหมด นะครับเกิดน้ำท่วมอุทกภัยพระองค์ท่านก็เข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มรูปแบบ นะครับจึงเรียนให้กับหุ้นส่วนทุกท่านทราบนะครับสิ่งเหล่านี้คือวีรกรรมนะครับที่เกิดขึ้นสงครามไม่มีใครต้องการให้เกิดหรอกครับแต่คน ที่จะ ประกาศนะครับสงครามได้ตามรัฐธรรมนูญและนำรบ นะครับตามรัฐธรรมนูญนั้นคือพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 และที่ผ่านมานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ